เปิดประเด็นข่าวค่ะ รัสเซียโต้กลับ โจมตีกองทัพยูเครนกลางดอนบาสชุดใหญ่ ส่งเจ้าหน้าที่สอบเข้มเหตุถล่มสะพานไครเมีย มีรายงานหลังจากที่เกิดเหตุสะพานไครเมียโดนถล่ม โดยในเวลาต่อมาแม้ว่ายูเครนสารภาพว่าเป็นฝีมือทางรัฐบาลที่ต้องการขู่ตอบโต้ไปยังรัสเซีย ทำให้ทางการรัสเซียได้เปิดการสอบสวนในทันทีต่อเหตุการณ์ขบวนรถบรรทุกน้ำมันระเบิดขึ้นบนสะพานไครเมีย ซึ่งเชื่อมดินแดนไครเมียที่รัสเซียผนวกเป็นของตนเองในปี สองพันสิบสี่ กับแผ่นดินใหญ่ของรัสเซีย จนกระทั่งเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นแล้วก็ส่งกลุ่มควันปกคลุมท้องฟ้าเหนือสะพานดังกล่าวโดยคณะกรรมการชุดสอบสวนของรัสเซียระบุว่าจากข้อมูลเบื้องต้นบนสะพานไครเมียจากฝั่งคาบสมุทรทามันรถบรรทุกได้ระเบิดขึ้นส่งผลให้รถบรรทุกน้ำมันเจ็ดคันที่ขนส่งโดยขบวนรถไฟใต้ดินติดไฟขึ้นขณะมุ่งหน้าไปยังไครเมียและเป็นผลให้ทางเดินรถสองเลนบนสะพานดังกล่าวส่วนหนึ่งและโครงสร้างรถไฟส่วนหนึ่งถล่มพังลงสู่ทะเลโดยได้มีการส่งทีมเจ้าหน้าที่สอบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วด้านนายมิไคโลโพโดยักที่ปรึกษาของประธานาธิบดีวโลดิมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนเรียกความเสียหายนี้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นแต่ไม่ได้กล่าวอ้างโดยตรงว่าเป็นฝีมือของยูเครนทุกสิ่งที่ผิดกฎหมายจะต้องถูกทำลายทุกอย่างที่ถูกขโมยไปจะต้องกลับคืนสู่ยูเครนทุกอย่างที่รัสเซียยึดครองจะต้องถูกขับออกไปล่าสุดทำให้รัสเซียเริ่มตอบโต้อีกครั้งโดยในกลุ่ม Facebook Pro Russian Chinese and World News แอดมินยุทธนาพัฒนาปรีดีได้โพสต์คลิปวิดีโอในสมรภูมิระหว่างรัสเซียยูเครนพร้อมระบุข้อความว่าหน่วยทหารปืนใหญ่รัสเซียยิงปืนใหญ่อัตราจรสายพาน สอง เอส เจ็ด ไพออน สองศูนย์สาม มม โจมตีต่อตำแหน่งกองทัพยูเครนในภูมิภาคดอนบาสทั้งนี้การโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นในระยะเวลาที่มีเหตุโจมตีสะพานไครเมียจึงทำให้น่าจับตาอีกครั้งว่ารัสเซียจะเดินเกมเอาคืนกรณีนี้อย่างไรเนื่องจากเป็นการเปิดฉากทำลายจุดสำคัญที่รัสเซียเชื่อว่าหากเป็นฝีมือของยูเครนตามที่ที่ปรึกษาของเซเลนสกี้เปิดเผยและมีสหรัฐรู้เห็นอยู่เบื้องหลังด้วยนั้นก็อาจจะทำให้ปูตินยกระดับสงครามและการโจมตีที่หนักขึ้นเรื่อยๆ
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด สองร้อยหกสิบ กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ ห้า กล่องแถม หนึ่ง กล่องทันทีในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม รีบโทรมาเลยนะคะ